กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่คำพยากรณ์ของท่านที่เกิดปีมะเส็งในช่วงปีมะเส็ง 2568 กับซินแสอูอู่ทองอู่น้ำ ทางช่อง MMedia Channel Asia นะครับคลิปนี้ก็เป็นการตั้งใจนะครับนะนำเสนอผลงานความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ดวงจีนให้กับแฟนๆ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับนะก็เป็นคำพยากรณ์นะของท่านที่เกิดปีมะเส็งนะว่าในช่วง ปีมะเส็งเนี่ยและก็บังเอิญปีนี้ก็เป็นปีมะเส็งอยู่ด้วยนะครับนะ ในปีนี้บังเอิญเป็นปีมะเส็ง 2568 นะเรามาดูกันว่า ปีนี้แปลว่าอะไรนะปีนี้นะครับนะก็หมายความว่า อันดับที่1เลยนะครับนะพลาดไม่ได้เป็นไฮไลท์สำคัญขออนุญาตขีดเส้นใต้ว่าคนที่เกิดปีมะเส็งหมายถึงคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 2 3 4 เกิดตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ของที่เข้าสู่ปีมะเส็งจนถึงวันที่ 1 2 3 4 จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ของปีมะเมีย เข้าใจไหมครับนะในช่วง 365 วันนี้ ท่านใดก็ตามที่เกิดตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์เข้าสู่ปีมะเส็งจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ เข้าสู่ปีมะเมียถือว่าท่าน เป็นคนที่เกิดมาอยู่ในอิทธิพลของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ ปีมะเส็งนะ ก็บังเอิญในปีนี้เป็นปีมะเส็งก็จะส่งผลให้ท่านมีอายุ เรียกว่าครบ บางคนก็ครบ1รอบ1รอบก็คือ12ปีบางคนก็ครบ2รอบนะครับนะเลยวันเกิดไปก็เข้าสู่วัยเบญจเพสก็ถือว่า25ปีนะครับนะครบ3รอบ36ปีครบ4รอบ48ปีนะครับนะครบ5รอบ60ปีครบ6รอบ72ปีนะครับนะและ84ปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเรามาดูเข้าสู่อันนี้นะครับนะก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะ คนไทยเรียกว่า ไปก็ไปลามาไหว้นะไปลามาไหว้นะตัวของผมซินแสอูอู่ทองอู่น้ำเป็นนักโหราจารย์นะโหราจารย์ทางด้านดูดวงนะดูดวงจีนนะครับนะดูดวงจีนนะครับดูดวงบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วดูดวงจีนดูไงอ่ะก็ง่ายนิดเดียวครับใช้5อย่างใช้วันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศเกิดเวลาเกิดและ วันที่เกิดอุแวอุแวมานะออกมาสู่โลกภายนอกอ่ะนะครับนะ เป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงนะครับนะใช้5อย่างวันเกิดเดือนเกิดปีพศเกิดเวลาเกิดและเพศกำเนิด ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง บางคนก็บอกว่าอ้าวดูดวงฉันดูดวงมาตั้งเยอะแยะเลยนะไม่เห็นต้องมีบอกไว้ว่าเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงใช่ละครับนั่นคือวิชาแบบที่คนไทยเราดูกันนะครับไม่ว่าจะดู ไพ่นะไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ถ้วยไพ่ดาบไพ่เหรียญไพ่พรหมยานไพ่นาคราชและอื่นๆไพ่มากมายนะรวมไปจนถึงเลข7ตัว4ฐานเลข7ตัว9ฐาน ชาวราศีลัคนาราศีทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงไม่มีการแบ่งเพศชายไม่มีการแบ่งเพศหญิงแต่ดวงจีนจำเป็นต้องแบ่งเพศชายแบ่งเพศหญิงเพราะว่าผู้ชายเปรียบเป็นมังกรเขียว ผู้หญิงเปรียบเป็นเสือขาวนะครับนะเพราะฉะนั้นการพยากรณ์จะไม่เหมือนกันนะดวงจีนยังมีจุดเด่นอีกอันนึงคือสูตรความลับและสูตรความรวยวิชาอื่นมีไหมไม่มีนะครับนะแล้วก็ดวงจีนยังมีคำว่าช่องไวยจรใหญ่นะช่องไวยจรใหญ่คือ ช่องที่บอกว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านน่ะแสดงบทบาทเรื่องนะ ดวงชะตาขาขึ้นหรือขาลงนะขาลงมากไหมขาลงลงสุดๆหัวทิ่มบ่อหรือเปล่าหรือว่าย่ำแย่หรือว่ากำลัง ผะอืดผะอมมีเรื่องเครียดอะไรบ้างเนี่ยนะแล้วว่าดีทางด้านไหนดีทางด้านหน้าที่การงานดีทางด้านโชคลาภดีทางด้านธุรกิจการค้าดีทางด้านความรักหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็ดวงจีนแก้ปรากฏออกมาปรากฏอยู่ในเรียกว่าช่องไวยจรใหญ่ เอาถามว่าเอาแล้วโหราศาสตร์ไทยมีไหมไม่มีครับนะ มันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะจุดเด่นของดวงจีนนะขออนุญาตเข้าสู่คำพยากรณ์นะครับนะก็แล้วก็บางคนก็บอกอ้าวไม่เห็นบอกเลยว่าอ้าวแล้วถ้าดูดวงจริงๆอ่ะคิดเท่าไหร่ล่ะอ๋อดูดวงจริงๆก็คิดค่าครู600 บาทจากปกติ1,000 บาทนะครับนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนอกจากดูดวงแล้วก็หาวันมงคลสมรสนะครับหาวันผ่าคลอดร่ำรวยนะครับรับดูฮวงจุ้ยทั่วราชอาณาจักรเบอร์โทรศัพท์ก็จริงๆไม่อยากพูดอ่ะนะ089 340 3857 089 340 3857 ID Line ก็ wu.master นะฮะ wu. dot แปลว่าจุดจุดแปลว่า dot นะครับนะก็มาเลย คำพยากรณ์นะครับทราบแล้วว่าคนที่เกิดปีมะเส็งหมายถึงคนที่เกิดตั้งแต่วันที่4กุมภาพันธ์ ที่เข้าสู่ปีมะเส็งจนถึงวันที่4กุมภาพันธ์เข้าสู่ปีมะเมียนะครับนะทีนี้ แล้วเป็นไงบ้างล่ะเรามาดูกันนะคนที่เกิดปีมะเส็งอ่ะนะ ก็อยู่ในอิทธิพลของในปีนี้ถือว่าเป็นปีชงนะ ปีชงนะก็เรียกปีชง 75% ปีชง 100% ล่ะปีกุลครับนะปีกุลนะปีนี้ดาวเทพเจ้าไทซวยเอีย ชื่อองค์เทพ ปีมะเส็งนะไทซวยเอียประจำปีมะเส็งนะครับนะแล้วก็มะเส็งกับกุลมันปะทะกันอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นปีกุลชงปะทะ 100% แล้ว มะเส็งล่ะมะเส็งก็เรียกว่าชงปะทะ 75% นะครับนะตามศัพท์ของตามศาลเจ้าจีนเขาเรียกว่าปีคักชงนะคักชงนะก็คือชงถูกตัวเราเองนะเป็นปีที่ซ้ำซ้อนนะกับปี ที่โคจรเข้ามานะครับนะก็ส่งผลถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคักชงเนี่ยเรื่องราวส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะ สุขภาพนะแล้วก็ดวงชะตาโดน limit แปลว่าขีดจำกัดนะขีดจำกัดเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างไม่สมควรนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานมงคลนะครับนะเป็นปีคักชงเป็นดวงชะตาที่ว่าอ่อนยวบนะครับ 75% ก็ถือว่าอ่อนยวบนะครับนะไม่เหมาะ แต่งงานนะปีนี้หาเรื่องแต่งงานสำหรับคนปีมะเส็ง no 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 แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับท่านนะ ย้ายเข้าบ้านใหม่ไม่ได้ครับเจ้านายนะ ทำอะไรต่างๆก็ขอให้ท่านระมัดระวังนะครับนะห้ามแต่งงานห้ามจัดงานแต่งงานห้าม ขึ้นบ้านใหม่อะไรนะงานมงคลอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนทำอะไรก็ได้ที่ทำไปประคองไปเรื่อยๆนะครับนะไม่ต้องไปขยายเพิ่มเติมอะไรมากมายนะก็ขอให้ท่านที่เกิดปีมะเส็งนะครับนะ เพิ่มความระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะเช่นขณะข้ามถนน ดวงชะตาอย่างที่เรียนให้ทราบว่าอ่อนแอลงไป 75% นะครับนะก็ข้ามถนน ก็ต้องระมัดระวังรถนะ ข้ามเดินข้ามสะพานลอยได้ดีที่สุดในโลกนะครับนะขับรถล่ะขับรถลงถนนใหญ่ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกนะครับขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกนะครับนะช่วงมืดค่ำนะมอเตอร์ไซค์ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีไฟท้ายที่สว่างนะครับชีวิตเราอย่าไป แขวนไว้ตุ้มต้มต่ำต่ำเลยนะมันไม่คุ้มค่านะครับนะ แล้วปีที่แล้วคนที่เกิดปีมะเส็งเป็นไงบ้างคนที่เกิดปีมะเส็งในปีที่แล้วนะมีดาวเจียซิงมาบั่นทอนนะมาบั่นทอนความรักการเงินนะไม่เด่นนะมูลค่าหุ้นความร่ำรวยก็หดหายไปเพราะว่าเจียซิงแปลว่ากระจายออกการเงินกระจายออกนะหลายสิ่งหลายอย่าง มันกระจายออกอ่ะมันไม่มีความเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้ไม่ได้เพิ่มพูน ภูมิคุ้มกันที่ดีมาเสริมใยเหล็กให้กับท่านเลยนะแต่ปีนี้นะครับหลายๆท่านก็อยากจะปรับตัวนะแต่ก็สามารถปรับตัวได้นะ เพราะอะไรครับถึงแม้ว่าจะเป็นปีคักชงเป็นปีชง 75% ของท่านที่เกิดปีมะเส็งแต่ก็บังเอิญนะมีดาวเจียอิงนะมีดาวเจียอิงดาวเจียอิงคือดาวผู้นำ มีดาวผู้นำเข้ามาบังเอิญนะมีดาวเจียอิงและดาวปีเกยมาหนุนดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดปีมะเส็งส่งผลให้ท่านที่เกิดปีมะเส็งนะสิ่งที่น่ากลัวมากก็ไม่ต้องวอรี่ให้มากเกินไปนะอย่าทำตัวให้จิตตกนะครับนะ ทำอะไรก็ทำไปนะครับนะแล้วก็พร้อมกันนี้นะดาวเจียอิงจะส่งผลให้ท่านที่เกิดปีมะเส็ง มี การได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากองค์กรนะครับนะให้ท่านได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนได้เลื่อนเป็นผู้จัดการนะเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการต่างๆนะแล้วบางคนก็ทำงานก็ได้รับการบรรจุงานนะครับนะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะเป็นหัวหน้าถึงระดับผู้จัดการได้ไม่ยากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะดาวคักชงที่บอกว่าชง 75% อ่ะชง 75% พูดแบบชาวบ้านถ้าพูดเต็มเต็มก็คือเป็นปีคักชง 75% นะก็ยังตามติดเป็นเงาตามตัวของท่านที่เกิดปีมะเส็งอยู่เพราะฉะนั้นอย่าได้ เรียกว่าเข้าข้างตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ท่านควรที่จะฉวยโอกาสนี้นะไปแก้ปีชงนะแก้ปีชงเริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันที่นี่เลย5นะครับนะ5 กุมภาพันธ์ 2568 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะไปปัดชงไปแก้ปีชงนะ ดีที่สุดถือว่าท่านฉลาดที่สุดนะครับนะ สองขาเดินเข้าไปหาศาลเจ้าจีนนะครับนะ5 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์สองขาเดินไปหาศาลเจ้าจีนแต่งตัวสะอาดอะไรอะไรเงี้ยนะใส่เสื้อขาวไปนะ ไปศาลเจ้าจีนไหนดีล่ะถ้าในกทมก็ศาลเจ้าตัวเหล่าเอียนะข้างๆศาลาว่าการกทม นะครับนะ ก็เสาชิงช้านั่นเองนะครับนะไปแก้ปีชงกับองค์เทพตัวเหล่าเอียตัวเหล่าเอียองค์ไหนก็ในมือในโทรศัพท์มือถือของท่านอยู่นะที่อัญเชิญมาเนี่ยนะองค์นี้เป็นองค์เล็กที่บ้านของผมอีกชั้นหนึ่งก็เป็นองค์ใหญ่นะครับนะก็ถ้าองค์ใหญ่ก็จะบดบังเยอะไปนิดนึงกินเนื้อที่เยอะนิดนึงนะก็องค์นี้ดีที่สุดในโลกแล้วนะไป ทำไมไม่แนะนำองค์อื่นบ้างอ๋อแนะนำแน่นอนครับนะแต่องค์เนี้ย ผมก็จะแนะนำสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดมาให้ท่านก่อนนะแก้ชงปัดชงครั้งหนึ่งนะครับนะใสสะอาดไปตลอดทั้งปีนะเรียกว่ากลับร้ายให้กลายเป็นดีนะโชคน้อยๆกลายเป็นมีโชคมากๆนะครับนะก็เพราะว่ามีดาบเห็นไหมดาบ7ดาวเหนือพิฆาตอสูรนะดาบ7ดาวเหนือพิฆาตอสูรนะนิ้วก็ทำนิ้วดัชนีสวรรค์นะครับนะนิ้วเนี่ยประทานพรประทานโชคประทานลาภนะหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะทำให้บ้านของท่านมีแต่ความเป็นสิริมหามงคลนะ ทำ เรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นอยู่แล้วร่ำรวยนะมี ความเป็นมงคลมั่งคั่งมั่งมีนะตลอดทั้งปีนะครับนะนิ้วเนี่ยเป็นนิ้วประจำตัวขององค์เทพตัวเหล่าเอียนั่นเองนะครับนะและองค์เทพตัวเหล่าเอียเนี่ยนะครับก็เป็น ยานวิเศษนะยานทิพย์นะยานทิพย์ถอดกายทิพย์พิเศษของจากองค์เทพไท่เสียงเล่ากุง ที่กลับชาติมาเกิดเป็นองค์เทพตัวเหล่าเอียเป็นยานทิพย์ ภพภูมิที่ 82 นะภพภูมิที่ 82 หลังจากที่มาเกิดเป็นจุติมาเป็นองค์เทพตัวเหล่าเอียแล้วนะครับก็ไม่มาจุติอีกเลยก็เรียกว่าเป็นตำนานเลยนะให้คนได้กราบไหว้องค์นี้นะเป็นตัวแทนนะครับนะแล้วถ้าไม่ไปไหว้ตัวเหล่าเอียล่ะอ๋อมีครับแล้วก็พูดกันติดปากว่าไปแก้ปีชงกับองค์เทพไทซวยเอียนะไทซวยเอียแปลว่าอะไรไทซวยก็ไทสวยแปลว่าเทพเจ้าประจำปีนะเอียแปลว่าเทพเจ้าประจำปีแต่ไทซวยเอีย มีเป็นดาวขุนพลเท่านั้นเอง เป็นดาวขุนพลมีทั้งหมด60พระองค์นะปีที่1ก็องค์นี้ปีที่2ก็มาองค์นี้ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงปีที่60 60ก็คือปีที่60ก็คือเรียงกันแล้วมี60พระองค์นะครับนะแต่องค์นี้เป็นองค์ใหญ่ใหญ่มีบรรดาทหารเนี่ยนะขุนพลขององค์เทพตัวเหล่านี้แสนกว่านายนะครับนะมีระดับขุนพลเยอะนะแล้วก็บรรดาทหารก็แสนกว่านายนะครับนะเป็นองค์เทพองค์ใหญ่มากนะครับนะก็แล้วก็ถ้าไม่ไปองค์เทพตัวเหล่าเอี้ยไม่ไปองค์เทพไทยซัวเอี้ยล่ะแก้ปีชงกับองค์ไหนได้บ้าง ก็ได้นะครับเทพกวนอูนะเทพที่มีอาวุธหนักๆอยู่ในมือนะเทพกวนอูได้ไหมได้นะครับมีง้าว เขาเรียกง้าว วงพระจันทร์นะครับนะง้าววงพระจันทร์น้ำหนัก88ช่าง80ช่าง88ช่างนี่ก็60กว่ากิโลกรัมนะครับนะหนักมากแล้วก็มีมังกรอยู่ที่ง้าวอยู่ด้วยนะครับนะอันนี้ได้นะเทพกวนอูเทพเพ่งเจียล่ะได้เลยนะเทพเพ่งเจียนะครับนะ ฉีเทียนต้าเซินนะครับนะ ฉีเทียนต้าเซินก็เรียกว่าเทพ เทพเพ่งเจียผู้ยิ่งใหญ่นะครับเทพนาจาได้นะครับนะเจ้าแม่ทับทิมโอ้ได้เจ้าแม่ทับทิมนะครับนะเป็นลูกศิษย์ขององค์เทพไทเสียงเล่ากรุงเหมือนกันนะครับนะแล้วก็พระแม่กวนอิมปางพันมือปางพันเนตรนะครับได้นะครับนะดีนะครับนะ ทีนี้ก็มาขออนุญาตเพิ่มเติมนะในส่วนของท่านที่เกิดปีมะเส็งนะการพยากรณ์ในแต่ละคลิปซินแสอูก็ไม่ได้พูดนอกจากพูดภาพรวมไปก็จริงอะนะแต่ก็จะหาเรื่องราวนะเจาะลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านที่มาเปิดรับฟังคลิปนี้นะท่านที่เกิดปีมะเส็งนะทุกๆคลิปก็จะเจาะลึกสองชั้นนะเพื่อให้มีเรื่องราวสตอรี่พูดคุยเป็นประโยชน์ให้ท่านได้รับฟังแล้วเป็นประโยชน์กับท่านนะครับนะ ในปีนี้นะครับนะท่านที่เกิดปีมะเส็งนะมีดาวไทสวยนะมีดาวไทสวยเข้ามานะครับนะก็เพราะปีนี้เป็น ปีมะเส็งนะเป็นปีชงกับดาวไทสวยนะครับนะก็เพราะฉะนั้น ในฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวันจีนแผ่นดินใหญ่ก็บอกว่าต้องแก้ปีชงนะครับนะ ก็ เพราะเป็นปีที่ซับซ้อนทับซ้อนนะทับซ้อนกันกับคนที่เรียกว่าอายุ 12 ปี 24 ปี 36 ปี 48 ปี 60 ปี 72 ปี 84 ปีนะครับนะก็ต้องไปอย่างยิ่งนะจำเป็นที่จะไปแก้ปีชงแก้ปีชงอย่าคิดว่าเป็นการ ปัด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  12 ครั้งหรือ 13 ครั้งอ่ะบางปีที่มี 13 เดือนจีนนะก็จะปัด 13 ครั้งอ่ะ ก็จะช่วยปัดเป่านะแล้วว่าถ้าพูดเป็นภาษาจีนกลางอ่ะก็พูดเป็นยาวๆผมอยากจะพูดยาวแต่ว่าท่านจะฟังไม่เข้าใจสินะก็โดยภาพรวมอ่ะนะถ้าเป็นภาษาไทยก็ ตัดตอนสิ่งที่ข้อกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆนะเรื่องราวอุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะนะอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะการทะเลาะเบาะแว้งความผิดใจกันการโดนหลอกลวงอะไรเงี้ย การโดนแอดมิดอะไรเงี้ยการลื่นล้มหกตกอะไรเงี้ยนะก็การแก้ปีชงนั่นแหละครับนะอยู่ที่การปัดปัดปัดนั่นนะมีความหมายซ่อนเอาไว้นะครับนะเพราะฉะนั้น การแก้ปีชงก็เป็นผลดีกับท่านที่เกิดปีมะเส็งอย่างแน่นอนนะครับนะอาจส่งผลให้นะแล้วถ้าไม่แก้ปีชงอ่ะไม่แก้ปีชงอาจส่งผลให้ท่านนะเรียกว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะมีเรื่องราวที่เรียกว่า กระทบเข้ามาทุกอกทุกกายทุกใจโดนหลอกลวงโดนต้มตุ๋นเสียรู้แล้วก็ยังมีเพราะว่าในปีนี้มีดาวอวมงคลเข้ามากระแทกนะ จ้องเข้ามาเพราะฉะนั้นทุกฝีก้าวแม้ว่าจะแก้ปีชงแล้วพวกเราก็ต้องมีสตินะครับพวกเราไม่ได้แค่คนที่เกิดปีมะเส็งนะทำอะไรก็ต้องมีสตินะครับอย่าประมาทอย่าขับรถประมาทนะดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็อย่าไปขับรถเลยนะครับนะแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบปีมะเส็งห้าม คนที่เกิดปีมะเส็งไม่ควรที่จะจัดงานมงคลนะครับนะควรเลื่อนออกไปก่อนนะงานมงคลสมรสนั่นเองอ่ะนะอายุ24 ปีแต่งงานได้ไหมไม่ได้นะครับนะอย่าลืมไปแก้ปีชงนะครับนะกับองค์เทพไทยซุยเอียนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นการบอกกล่าวนะด้วยความปรารถนาดีนะครับนะความปรารถนาดีของซินแสอูนะแล้วก็ มาคบกันเป็นเพื่อนนะครับนะคบกันเป็นเพื่อนเขาบอกว่าคบซินแสเป็นเพื่อนนะครับนะ ซินแสก็สายสีขาวนะครับนะควรจะหาสายสีขาวมาคบกันเป็นเพื่อนคนที่ธรรมะธรรมโมสวดมนต์ไหว้เจ้า ตัวของซินแสอูก็8 ปีมาเนี้ยนะที่อยู่รับใช้นะออกคลิป YouTube มา8 ปีไม่มีคำว่าไปคดโกงชาวบ้านชาวช่องไม่มีคำว่าหลอกลวงนะครับนะเราพึงพอใจของเราทางนี้เราเดินสายกลางนะครับนะ ก็และดวงชะตาเกิดมาเพื่อมาช่วยเหลือผู้คนนะครับนะทีนี้พูดถึงอันนี้ ก็มีข่าวดีมาบอกว่านะครับนะตัวของซินแสอูนะได้คิดค้นได้เขียนคำ บรรยายนะได้ทำปฏิทินนะปฏิทินฉีกรายวันอะไรเรียกว่าปฏิทินฉีกรายวันนะเล่มนี้ทั้งเล่มนะครับนะเล่มนี้ทั้งเล่มเลยนะครับนะก็เรียกว่าเป็นปฏิทินฉีกรายวันที่สรรสร้างขึ้นมานะครับนะจรรโลงนะไม่ทำก็ไม่ทุกคนก็ไม่ได้ประโยชน์นะทำขึ้นมาเพื่อให้พวกเราท่านได้รับประโยชน์นะนี่คือปฏิทินจีนนะครับนะรายวันนะถ้าบอกว่าเอ้าเป็นปฏิทินจีนแล้วฉันจะอ่านออกเหรอ ก็เรียนให้ทราบนิดนึงนะอ่านออกแน่นอนท่านอย่าดูถูกตัวของท่านเองนะแล้วก็อย่าปิดกั้นโชคลาภของตัวของท่านนะครับนะท่อนบนข้องใน1แผ่นทุกๆวันวันละ1หน้าวันละ1วันวันหน้าละ1วันหน้าละ1วันนะครับนะแต่ละหน้านะก็จะบอกเรื่องราวต่างๆมันเป็นมากกว่าปฏิทินรายเดือนตั้งเยอะแยะไอ้ปฏิทินรายเดือนมันเรียกว่าภาษาอังกฤษนะเรียกว่า take it easy ง่ายๆเด็กๆง่ายๆเด็กๆไม่เอาสาระเอารู้ว่าอ๋อวันนี้นะวันที่เท่าไหร่ เป็นวันจันทร์อังคารพุธ เป็นวันพระหรือเปล่านะและมีวันสำคัญหรือเปล่าวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชามาฆบูชาอะไรต่างๆเนี่ยนะวันออกพรรษาเข้าพรรษาหรือวันสงกรานต์อะไรแค่นั้นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่ว่า นำสัพพะวิชาความรู้มาสอดใส่สอดแทรกเข้าไปให้นะอันดับที่1นะอันนี้นะท่อนล่างนะท่อนบนเป็นภาษาจีนนะที่พวกเราท่านคุ้นเคยกันอยู่นะท่อนล่างล่ะท่อนล่างเนี่ยเป็นภาคภาษาไทยอ่านแล้วได้สาระอ่านแล้วได้ความรู้นะรับประกันว่าวางไม่ลงนะครับนะเป็นปฏิทินที่ทำออกมาไม่เหมือนใครในท้องตลาด มีถามว่าบางคนก็ ชอบหวยนะวันที่1นะครับนะวันที่1กับวันที่16มีเลขเด็ดเลขมงคลไหมมีครับนะแต่เลขมงคลของซินแสอูไม่ได้มีแค่วันที่1วันที่16มีทุกๆวันนะครับนะแล้วก็อันดับต่อไป เรื่องราวของดาวฤกษ์นะภาษาจีนบางคนก็อ่านไม่ออกนะแต่ว่าอันเนี้ยเอาภาษาจีนดาวฤกษ์อธิบายแจกแจงเป็นภาษาไทยให้ท่านได้รับรู้หมดเลยว่าดาวฤกษ์ที่โคจรมาบนท้องฟ้านะในแต่ละวันนะครับนะดาวฤกษ์เป็นดาวมงคลหรือดาวอวมงคลนะ แล้วก็ดีไม่ดีนะแล้วก็อันดับที่3นะบรรยายให้ท่านฟังว่าเด็กเกิดวันนี้ดีหรือไม่ดี เด็กเกิดวันนี้นะจะเรียนให้ท่านทราบว่าตั้งแต่วันที่1มกราคม2568จนถึงวันที่31มกราคม2568บุตรบ้านใดนะ ท่านครอบครัวใดตระกูลใดมีลูกหลานที่เกิดในช่วง365วัน365วันเนี้ยนะเกิดมาอย่าลืมนะครับฉีกใบนี้ฉีกวันที่ลูกเกิดแล้วก็เขียนเวลาเกิดลงไปด้วยนะครับนะน้ำหนักของลูกทารกเพศชายเพศหญิงเขียนลงไป ในนี้มีเขียนอธิบายไว้อย่างมากมายว่าเด็กเกิดวันนี้ดีหรือไม่ดีนะครับนะมีได้พกพาวาสนาติดตัวมาเกิดหรือเปล่าพกพาวาสนาใหญ่หรือกลางหรือเล็กติดตัวมาเกิดนะครับหรือว่าหนีมาเกิดในนี้มีบอกหมดเลยนะครับนะ ทารกผู้ชายดีกว่าผู้หญิงหรือทารกผู้หญิงดีกว่าผู้ชายในนี้มีบอกแล้วก็ตอนมาเกิดมีดาวอัจฉริยะติดตัวมาเกิดไหมดาวอัจฉริยะคือดาวผู้นำนั่นเองนะครับนะมีเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับดาวอัจฉริยะเป็นดาวนักปราชญ์เป็นดาวที่แก้ไขปัญหาเก่งเป็นความฉลาดนะพูดจาก็เรียกว่ามีวาทศิลป์ดีน้ำเสียงดีนะเดินสง่าผ่าเผยวาง character ดีนะครับนะเรียกว่าทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นคนดวงใหญ่นั่นเองนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะในเล่มนี้ยังบรรยายให้ท่านได้รับทราบว่าวันไหนเหมาะกับงานมงคลอะไรบ้างจัดงานมงคลสมรสวันไหนดีนะครับนะจัดงานสู่ขอขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆเนี่ยนะดีอันเนี้ยมีบอกไว้เปิดร้านค้าเปิดกิจการอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงนะบรรดาโหราจารย์นะจะหาเลือกหายามดูจากเล่มนี้แหละครับนะพระสงฆ์องค์เจ้าดูจากเล่มนี้นะครับนะงานเริ่มซ่อมแซมบ้านอะไรเงี้ยนะนอกจากนี้ ใต้สุดเลยใต้สุดเนี่ย แต่ละวันนะมีเรื่องราวของคำว่าโงเห้งอยู่100ข้อโงเห้งแปลว่าอะไรบางคนบอกว่าโงเห้งแปลว่าอะไรวะโงเห้งแปลว่าแปลภาษาไทยแปลว่าวิชานรลักษศาสตร์นรลักษศาสตร์ประกอบด้วยอะไรนะโงแปลว่า5เฮงแปลว่าเรียกว่านรลักษศาสตร์นะประกอบด้วยใบหูซ้ายขวานะครับนะคิ้วซ้ายขวานะครับนะแล้วก็ในตาซ้ายขวาจมูกตรงกลางนะครับนะจมูกเป็นประธานของใบหน้าเราอะนะบ่งบอกเรื่องความเป็นเจ้าทรัพย์นะครับรวยไม่รวยดูจมูกนะปากนะปากคือการทำมาหากินการวาทศิลป์คำพูดเชื่อได้เชื่อไม่ได้คนปากสองเสียงเป็นอะไรยังไง ดูอ่านเอาเองมีอยู่100ข้อนอกจากนี้ยังมีอีก140วันนะ140วันก็คือ140ข้อเกี่ยวกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะอะไรที่เรียกว่ามังกรเขียวเสือขาวเต่าดำหงแดงนะแล้วก็ห้องน้ำตั้งตรงไหนบันไดตั้งตรงไหนมีลิฟต์มีเครื่องจักรมีอะไรต่างๆตั้งตรงไหนเครื่องซักผ้าตั้งตรงไหนโอ้ยไม่อยากอธิบายอยู่ในนี้เยอะแยะนะประวัติเทพเจ้าจีนแต่ละองค์แต่ละวันอะไรเงี้ยอยู่ในนี้หมดเลยเหมาะซื้อหา เป็นของรางวัลกำนันให้กับตัวของท่านเองให้กับครอบครัวของท่านเองนะและหรือมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะราคาเล่มละ250บาทราคาเล่มละ250บาทนะพร้อมค่าจัดส่งนะครับนะก็อันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆมาบอกให้ท่านนะไม่บอกก็ ไม่อธิบายท่านก็ไม่ทราบนะอันนี้ทั้งตั้งก็คือปฏิทินนั่นเองนะครับนะก็ขอกราบขอบพระคุณเชื่อว่านะท่านที่รับฟังจนจบท่านก็จะได้ความรู้ต่างๆมากมายนะครับแล้วพบกันในคลิปตอนต่อๆไปครับนะกราบสวัสดีครับบ๊ายบายใจเจียน